สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง พระปริตร 12 ตำนาน ตอนที่ 2
5 9 20 ขั้นหรือ 20 มงคลเพื่อประโยชน์สูงสุด คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน คือไม่ชื่นชมเร่งยกใจ ใฝ่ธรรมะในตน ค้นธรรมะให้ยิ่ง ใจหยุดจริงถึงนิพพาน และเป็นสุขสารยอดมงคล ก้าวที่ 6 ไม่ชื่นชมเร่งยกใจ คือไม่พอใจเพียงแค่ความสำเร็จทางโลก มุ่งแสวงหาความสำเร็จที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะ ถ้าจะก้าวไปถึงความสุขความสำเร็จขั้นนี้ได้ จะต้องยอมละทิ้งความสุขความสะดวกสบายทางโลกบางอย่าง มีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้น จนเกิดความบริสุทธิ์กายวาจาใจ สามารถทำใจให้หยุดให้นิ่งที่ศูนย์กลางกายได้ตามลำดับจนถึงพระนิพพาน ขั้นนี้มี3มงคลคือ ขั้นที่ 19 งดเว้นบาป บาปหรือความชั่วหรืออกุศล ตรงข้ามกับบุญหรือความดีหรือกุศล เมื่อทำบาปจิตจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก่อให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งในโลกนี้และมีทุคติคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ไปในโลกหน้า เราจะต้องไม่ทำบาป เพราะถ้าทำบาปจะต้องตกต่ำลงไปกว่าเดิม แทนที่จะยกระดับก้าวสูงขึ้นจากระดับที่เป็นอยู่ ดังนั้นจึงต้องทั้งงดและเว้นบาป งดคือเลิกหรือหยุดจากบาปที่เคยทำอยู่ เว้นคือไม่ทำบาปใหม่เพิ่มขึ้น ขั้นที่ 20 สำรวมจากการดื่มน้ำเมา หรือสิ่งเสพติดทั้งหลาย น้ำเมาหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุแห่งการทำลายสติทั้งนั้น เมื่อเสพเข้าไปจะทำให้มีสติไม่สมบูรณ์ เป็นไปไม่ได้เลยที่ใจจะหยุดนิ่ง เพราะฤทธิ์ของของมึนเมาจะไปกดและทำลายประสาท และการรับรู้ทั้งของสมองและประสาทส่วนอื่น ทำให้คิดฟุ้งซ่าน หรือเกิดอาการประสาทหลอน และเมื่อมีสติไม่สมบูรณ์ ย่อมทำชั่วหรือทำบาปอย่างใดก็ได้ จิตย่อมเศร้าหมองเพิ่มขึ้นไปอีก ขั้นที่ 21 ไม่ประมาทในธรรม คือรีบเร่งขวนขวายในการทำกุศลกรรมหรือบุญกุศลทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และรีบเร่งขจัดอกุศลกรรมหรือบาป ให้หมดไปจากกายวาจาใจของเรา เพราะไม่รู้ว่าบุญเราจะเต็มเมื่อไหร่ อีกมากน้อยแค่ไหน ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ และเราก็ไม่รู้ว่า เวลาที่เราจะอยู่ในโลกนี้มีเหลืออีกมากน้อยแค่ไหน ก้าวที่ 7 ใฝ่ธรรมะในตน พยายามสร้างองค์ประกอบหรือปัจจัยที่จะทำให้ใจหยุดใจนิ่งมากขึ้น ง่ายขึ้น เพื่อการเข้าไปถึงความรู้และความสุขซึ่งอยู่ภายในตัวของเรา ก้าวนี้มี 5 ขั้นคือ ขั้นที่ 22 มีความเคารพ ความเคารพเป็นการตระหนัก มองเห็นคุณธรรมความดีในบุคคลหรือสิ่งที่เราเคารพ แล้วน้อมนำมาปฏิบัติ เพื่อให้ตนมีคุณสมบัติเหมือนสิ่งที่ตนเองเคารพ สิ่งที่จะต้องเคารพคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การศึกษา สมาธิ ความไม่ประมาท และการปฏิสันถานในคารวะหก เมื่อมีความเคารพหรือพยายามทำตนให้มีคุณธรรมหรือคุณสมบัติในบุคคลหรือสิ่งที่เคารพทั้ง6ดังกล่าวแล้ว นั่นก็คือ การเข้าถึงแหล่งของความรู้และแหล่งของความสุขที่สูงที่สุดแล้ว ขั้นที่ 23 มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มาจากศัพท์ว่านิวาโตหรือนิวาตะ แปลว่า ไม่มีลม ถูกป้องกันจากลม เราใช้ในความหมายของความอ่อนน้อมถ่อมตนคือมีกิริยาการแสดงความนอบนอบ นอบน้อม ซึ่งตรงข้ามกับการแสดงความอวดดีอวดใหญ่เหมือนมีลมอัดแน่นทำให้พองอย่างนั้นแหละ คนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าที่ไหนเข้ากับใครก็ได้ ไม่มีใครรังเกียจ มีแต่พอใจให้การต้อนรับ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือ เป็นเหตุให้ความรู้จากผู้อื่นไหลเข้ามาสู่ตน และตนก็พร้อมจะรองรับความรู้นั้นได้ ท่านคิดว่าคนที่พองลมกับคนที่ไม่มีลม หรือนิวาโตเนี่ย ใจใครจะหยุด ใจใครจะนิ่งมากกว่ากัน ขั้นที่ 24 มีความสันโดษ สันโดษไม่ได้แปลว่ามักน้อยเหมือนที่หลายคนเคยเข้าใจผิด สันโดษแปลว่าพอใจ พอใจในภาวะฐานะของเรา พอใจกับสิ่งที่เราได้ พอใจกับสิ่งที่เรามี พอใจกับสิ่งที่เราเป็น พอใจตามมี พอใจตามได้ พอใจตามควร ความสันโดษทำให้ใจเราชุ่มเย็นไม่เร่าร้อน เป็นที่มาแห่งความสุขสงบ มาพร้อมๆกับสติและปัญญา อันจะนำไปสู่การพัฒนาตน พัฒนางาน และความเป็นอยู่ให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คนที่มีความสันโดษ จะมีใจที่หยุดนิ่งมากกว่า จะหยุดใจได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีความสันโดษ ขั้นที่ 25 มีความกตัญญู ความกตัญญูรู้คุณก็เกิดจากใจที่หยุดที่นิ่งอีกเช่นเดียวกันกับมงคลอื่นๆ ผู้ใดมีความกตัญญู ใจของผู้นั้นจะถูกยกขึ้นให้สูง ถ้าใจผู้ใดไม่สูง จะไม่มีความกตัญญู เพราะมองไม่เห็นคุณที่ผู้อื่นทำแก่ตน ผู้มีความกตัญญูจะได้รับความเมตตาถ่ายทอดคุณธรรมความดีให้ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้สามารถพัฒนาคุณธรรมให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ขั้นที่ 26 ฟังธรรมตามกาล การฟังในที่นี้หมายเอาการศึกษา ทั้งการอ่านการดูด้วย เราควรหาการคือเวลาแบ่งเวลามาศึกษามาฟังธรรม ตามความสะดวกของเรา แต่การหรือเวลาที่เราจะต้อง ฟังธรรม must ต้องฟังธรรม เมื่อเราเกิดความคิดหมกมุ่นในกามหรือกามวิตก วิตกแปลว่าการคิดการนึกการตรึก เมื่อมีความคิดหมกมุ่นในกาม กามในที่นี้ไม่เฉพาะเรื่องเพศเท่านั้นนะ แต่หมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสด้วย อีกการหรือเวลาหนึ่งที่ต้องฟังธรรมคือเมื่อเราเกิดความอาฆาตพยาบาทจองเวรผู้อื่นหรือพยาบาทวิตก และเมื่อเกิดความคิดเบียดเบียนผู้อื่นหรือวิหิงสาวิตก ถ้าไม่รีบกำจัดหรือลดกามวิตก พยาบาทวิตกและวิหิงสาวิตกแล้ว จะทำให้เกิดการขยายผลต่อมาเป็นคำพูดและการกระทำตามความคิดนั้น ส่งผลเป็นทุกข์เป็นโทษทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นการเนิ่นช้าในการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง ก้าวที่ 8 ค้นธรรมะให้ยิ่ง ศึกษาค้นคว้าธรรมะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่อย่าลืมนะว่าธรรมะนั้นอยู่ในตัวเรา อยู่กลางกายของเรา อยู่กลางกายของทุกคนแล้วด้วย ก้าวนี้มี4ขั้นคือ ขั้นที่ 27 มีความอดทน ความอดทนมี4ระดับ 3ระดับแรกคืออดทนต่อความลำบากตรากตรำ อดทนต่อทุกขเวทนา ความเจ็บไข้ได้ป่วย และอดทนต่อการกระทบกระทั่งหรือความเจ็บใจนั้นเป็นความอดทนเพื่อให้ประสบความสำเร็จทางโลก ตอนนี้เราก้าวออกจากโลกเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่ยิ่งขึ้นไปแล้ว ดังนั้นความอดทนจะต้องเพิ่มระดับขึ้นมาด้วย เป็นความอดทนระดับสูงสุด คือความอดทนต่ออำนาจกิเลส คืออดทนต่อความโลภ ทะยานอยากได้เกินเหตุ อดทนต่อความโกรธ ขุ่นเคืองอาฆาตพยาบาทจองเวร อดทนต่อความหลง ไม่รู้ตามความเป็นจริง ถ้าเราทั้งอด ทั้งทน คือไม่ยอมให้กิเลสมาบีบบังคับ มาบีบคั้นให้เราต้องทำไปตามอำนาจของกิเลสนั้น เราจะสามารถรักษาใจให้อยู่ในภาวะปกติ คือหยุดนิ่งได้ต่อเนื่องและยาวนาน ย่นระยะทางที่จะไปถึงเป้าหมายได้มากทีเดียว ขั้นที่ 28 เป็นคนว่าง่าย ว่าง่ายคืออยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ผู้รู้ผู้สั่งสอนโดยชอบ ถ้าเป็นคนว่านอนสอนง่าย ครูบาอาจารย์ผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมก็เต็มใจยินดีถ่ายทอดสั่งสอนคุณธรรมความรู้ที่ท่านมีให้เรา ธรรมะเราก็เพิ่มพูน ขั้นที่ 29 เห็นสมณะ สมณะแปลว่าผู้สงบ สงบระงับจากความโลภความโกรธความหลง สงบทั้งกายวาจาและใจ ในที่นี้หมายถึงการเข้าไปหาสมณะ หรือการนำตัวเราเข้าไปให้สมณะเห็น เมื่อเราเห็นสมณะ เราจะได้เห็นตัวอย่างที่ท่านทำได้จริง เพราะเมื่อก่อนท่านก็เป็นอย่างเรา แต่ท่านพยายามอบรมฝึกฝนขัดเกลาตนเองจนเป็นสมณะเป็นผู้สงบ และจะได้ฟังธรรมจากท่าน เพื่อรับการชี้แนะชี้นำและแก้ข้อข้องใจอันเป็นหนทางลัดสู่การปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา ขั้นที่ 30 สนทนาธรรมตามกาล เป็นการแลกเปลี่ยนแง่คิดทัศนะมุมมองความรู้คุณธรรมและขจัดข้อข้องใจในระหว่างผู้สนทนาด้วยกัน เป็นการสื่อสารที่สามารถซักถามกันได้ เมื่อมีเวลา เมื่อมีโอกาสหรือเมื่อเกิดความสงสัยไม่แน่ใจ ในหลักธรรมใด เมื่อนั้นเป็นการหรือเป็นเวลาที่เราจะต้องไปหาคู่สนทนาธรรม นอกจากนี้การสนทนาธรรมยังเป็นการให้ธรรมทานของเราอีกด้วย การที่เราจะไปสนทนาหัวข้อธรรมกับผู้อื่นได้นั้นเราจะต้องมีความรู้ในหัวข้อธรรมนั้นในหลักธรรมนั้นเสียก่อน จะต้องมีการเตรียมตัวมีการไตร่ตรองธรรมด้วยใจที่หยุดนิ่ง เพื่อการรู้การเห็นที่ถูกต้อง อันเป็นเหตุนำไปสู่ความหยุดนิ่งของใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ก้าวที่ 9 ใจหยุดจริงถึงนิพพาน ก้าวนี้เป็นก้าวที่จะทำให้เราก้าวเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน ถ้าเราสามารถทำใจหยุดใจนิ่งได้ถึงขีดสุดคือหยุดจริงๆถ้าใจหยุดนิ่งจริงๆก็เข้าถึงพระนิพพานได้จริงๆเหมือนกัน เหมือนที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ได้เข้าถึงมาแล้วนับจำนวนไม่ถ้วน เพราะพระนิพพานมีอยู่ในตัวเราทุกคนแล้ว ก้าวนี้มี4ขั้นคือขั้นที่31บำเพ็ญตบะ ตปะหรือตบะ แปลว่าทำให้เร่าร้อน หมายถึงการทำความเพียรเผาผลาญกิเลสให้ร้อนจนอยู่ไม่ได้ กายวาจาใจจะได้บริสุทธิ์ มีสองวิธีคือ สัลเลขะ ขัดเกลากิเลสค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยเช่นการทำทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา และการกำจัดกิเลสแบบเฉียบพลันหรือปฏิวัติเห็นผลกันวันนี้พรุ่งนี้อะไรทำนองนั้นน่ะ เรียกว่าทุตังคะหรือธุดงค์ มี13ข้อ4หมวด คือหมวดเครื่องแต่งกาย หมวดอาหาร หมวดที่อยู่อาศัย และหมวดความเพียร เช่นใช้ผ้าแค่3ผืน รับประทานอาหารมื้อเดียว นอนโคนไม้หรือนอนกลางแจ้ง และอยู่ในอิริยาบถ3คือยืนเดินนั่งไม่นอนเป็นต้น เมื่อกิเลสเร่าร้อนอยู่ไม่ได้ใจจะสงบเย็นและหยุดนิ่ง เข้าสู่ศูนย์กลางกายได้โดยง่าย ขั้นที่ 32 ประพฤติพรหมจรรย์ คือประพฤติอย่างพรหม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องกามโดยเด็ดขาดโดยสิ้นเชิง ยกระดับจากการรักษาศีล 5 ขึ้นมาเป็นรักษาศีล 8 เป็นการตัดทอนไม่ให้โอกาสกามกำเริบ ตัดห่วงตัดกังวลไปได้หลายอย่าง ทำให้มีเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ และเมื่อปลอดกังวลและกามไม่กำเริบแล้ว ใจจะหยุดใจจะนิ่งได้โดยง่าย ขั้นที่ 33 เห็นอริยสัจ เมื่อใจหยุดใจนิ่งถึงระดับ จะเกิดญาณทัศนะ เครื่องหยั่งรู้ เกิดตาทิพย์ เกิดตาธรรม สามารถเห็น เห็นนะ ไม่ใช่รู้ เห็นอริยสัจ คือเห็นทุกข์ เห็นสมุทัย เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เห็นนิโรธ ความดับของทุกข์ เห็นมรรคมีองค์8 ทางหรือวิธีการดับทุกข์ เมื่อเห็นก็ทำตามได้ เดินตามทางดับทุกข์นั้น ขั้นที่ 34 ทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อดำเนินจิตหยุดนิ่งตามอริยมรรคมีองค์8 จนถึงที่สุดแล้ว จะสามารถกำจัดกิเลสได้หมดสิ้นไป เข้าถึงภาวะของความบริสุทธิ์กายวาจาใจอย่างสมบูรณ์ เข้าถึงแหล่งของสติ แหล่งของปัญญา แหล่งของความรู้ที่สูงที่สุด พร้อมๆกับเข้าถึงแหล่งของความสุขที่สุขที่สุด สุขที่เป็นอมตะ ไม่เปลี่ยนแปลงกลับมาทุกข์อีก นั่นคือการทำพระนิพพานให้แจ้งในมงคลข้อนี้ เป็นเป้าหมายสูงสุด เป็นมงคลสูงสุดที่ทั้งมนุษย์และเทวดาต่างแสวงหา มงคลข้อนี้จึงเป็นผลลัพธ์ของความเพียรพยายามใน 33 มงคลข้างต้น ก้าวที่ 10 เป็นสุขสารยอดมงคล ก้าวนี้อาจจะถือว่าเป็นผลของการปฏิบัติจนเข้าถึงพระนิพพานในก้าวที่ 9 แล้วก็ได้ มี 4 ขั้นคือ ขั้นที่ 35 จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม จิตของผู้ที่เข้าถึงพระนิพพานแล้วจะไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้ง 8 จะอยู่ในภาวะปกติของใจ คือหยุดนิ่งเฉยๆ ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ ไม่ว่าจะได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ ได้รับการสรรเสริญหรือถูกนินทา ขั้นที่ 36 จิตไม่โศก จิตโศกหมายถึงสภาพจิตที่แห้งผาก เหมือนดินแห้ง เหมือนใบไม้แห้ง หมดความชุ่มชื่น เนื่องจากไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แต่จิตของผู้ที่เข้าถึงพระนิพพานแล้ว เป็นจิตของผู้ที่สมความปรารถนาที่สูงที่สุดแล้ว ไม่มีความปรารถนาหรือความหวังใดที่สูงกว่านี้ให้หวังอีกแล้ว เป็นที่สุดของความหวัง เป็นที่สุดของความสุข เป็นที่สุดของความสมหวังแล้ว จิตจึงไม่โศก ไม่แห้ง มีแต่สดชื่น ชุ่มฉ่ำ เยือกเย็น ใสสว่าง เป็นสุขตลอดเวลา ขั้นที่ 37 จิตปราศจากธุลี บ้านที่สะอาดต้องไม่มีทั้งขยะชิ้นโตๆ และไม่มีทั้งขยะชิ้นเล็กๆ ที่เรียกว่าฝุ่น ที่เรียกว่าละออง ที่เรียกว่าธุลีด้วย จิตของผู้ที่เข้าถึงพระนิพพาน นอกจากไม่มีกิเลสตัวใหญ่ๆ คือโลภโกรธหลงหรือราคะโทสะโมหะแล้ว กิเลสตัวเล็กๆ คือสังโยชน์10 ที่เปรียบเหมือนฝุ่นเหมือนธุลีก็ไม่มีด้วย คือสะอาดบริสุทธิ์ 100% ขั้นที่ 38 จิตเกษม เป็นจิตเดิมแท้ บริสุทธิ์ สว่าง สงบ พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หมดภพ หมดชาติ มีความสุขที่แท้จริง เป็นอมตะ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ซึ่งก็คือเป้าหมายหรือเป็นมงคลที่สูงที่สุดที่ทั้งมนุษย์และเทวดาแสวงหา และเข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระธรรมทุกข้อ ทุกหมวดหมู่ ทุกพระสูตรในทางปฏิบัติแล้ว สามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายเสมอ เหมือนที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงเข้าถึงและเปลี่ยนพระองค์ให้เป็นพระพุทธเจ้า หรือแม้แต่มงคลสูตรก็เช่นเดียวกัน สามารถเข้าถึงได้ด้วยการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายของทุกคน ดังนั้นบทสรุปของมงคลสูตรคือ เกิดมงคลสูงสุดเมื่อใจหยุดที่ศูนย์กลางกาย ครั้งหน้า น้ำมนต์พ้นทุกข์ ที่มาของการพรมน้ำมนต์ ธรรมะสว่างไสวใจหยุดนิ่งกันทุกท่านนะครับ